ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ แล้วก็กดอันนี้นะคะ โอเคกด ต้องกดให้เป็นระเบียบดิ
เธอว่าที่รักแม้ว่าคนยังไม่มีสถานะเกรงฉันเป็นแค่คงฟังไม่เข้าหู
นี่อยู่ไหนอะ อ๋อนี่
ไม่รู้สะกดยังไงไอ้คำว่าเจ้าชู้
เออ
มีเธอเจ้าชู้ มีคนน่ารัก
อ๋อนี่ทุกคนเราต้องเปิดอันนี้ก่อน อันนี้ออก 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 โอเค
ความ
ก็เอาอันนี้
จะ คนใจร้ายบอก
โอเคทุกคนแล้วเราก็วางอย่างนี้แล้วเราก็ อันนี้วาง ทุกคนแล้วเราก็
รักเขาหมดใจ ทำไมไม่ทำไอ้คนไม่ยามทำเธอเข้าไป ยกให้อีกแก้วฉันเทแล้วโอ้
โอเคทุกคนเราก็ทำอย่างนี้
ให้เธอรับทราบว่าไอ้ควาย ไป เธอเจ้าชู้ น่ารัก
ทำไมมันไม่ได้ล่ะ มันต้องได้สิ
อะไรวะ เวรไม่ทำทางครู ผู้ดูแลแจ้งมา เปล่าเวร ไม่ได้ทำวันนี้เวรไม่ได้ทำ ทางครูผู้ดูแลเขาแจ้งมาแล้ว เลขที่ตามนี้เนาะโดน ไม่ใช่ผมเลขที่3เลขที่383940โดน
โอเคทุกคนเราจะไม่ค่อยพูดนะเจ็บคอ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
โอเคทุกคนเราก็วางไว้
อยาก ได้เจอ ใจฉันสั่นแต่ยินเสียงเธอไม่ แรกเจอ
โอเค โอเคทุกคนเอาเสร็จแล้วนะ เฮ้ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สไลด์ปึ้งโอเคทุกคนเสร็จพอดีโหเยอะมากเลย ถ้าเล่นจริงๆนี่ต้องใช้เวลาเยอะมากเลย โอเคนะ
อ้าวหน้าออฟฟิศเธอนี่หว่า
โอ้ย โอเคนะ
ไรเดอร์ก็เยอะเกิน ไอ้รถเก๋งก็โหดเกิน
แง้ม ปึ๊บ
รถเก๋งมันเฉี่ยวรถอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ไอ้เก๋งมันจะขับหนี ไอ้ไรเดอร์มันก็ขวางไว้ไม่ให้หนี แล้วก็ไปทุบรถเรียก คนขับก็มีเถียงกันไอ้คนขับแม่งก็ชกหน้าให้ เถียงกันแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่จบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไอ้ไรเดอร์มันก็เลยขึ้นมอเตอร์ไซค์ของมันแล้วก็ขี่ออกไปไอ้เก๋งมันก็ไล่ชน
โอเคมัน
<coughs> ชนไถไปเลยอ่ะ เออจากเลนขวาเข้าเลนซ้ายตัวไรเดอร์ที่ไอ้นั่นก็กระเด็นไปชนเสาไฟฟ้าตาย หน้าออฟฟิศเธออะ
หน้าปากซอยเนี่ยนะ
หน้าปากซอยเธออะแต่ฝั่งตรงข้ามนะ
โอเค ได้แล้วเหรอ โอ้ยมากเลย
แต่จริงนะ
อืม
คือไรเดอร์เราไม่น่าหมั่นไส้
ก็ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ควรเอ้าถ้าเขาเฉี่ยวชน มึงช่วยก็โอเคก็ไม่ได้ว่าไอ้คนที่นั่นถูกป่ะ แต่ว่ามึงไปทุบรถเขาแล้วไปด่าเขามันก็ไม่ใช่ป่ะ
จบแล้วปะ เออ นี่ง่าย ไป
แต่พวกไรเดอร์นี่มันไส้เมื่อเช้านี้
โอ้โห
เนี่ยดูข่าวสดอยู่มันเด้งขึ้นมาในเฟซบุ๊กกัน
โอเค
อืม
แล้วก็จะเอาอันนี้ออกมานะคะ ใส่
น่าจะมีเสียงหวอมีอะไร
มีปอเต็กตุ้งปอเต็กตึงก็มารับศพ
เข้าเลย
มีคลิปด้วยเหรอ
มีไม่มีคลิป
โอเค น่าเสียวมากเลย
มีแต่ภาพข่าว
แล้วก็ต้องมีลงโซเชียลเยอะเลยคนถ่าย
อืม
เดี๋ยวคนถ่าย
ทำความสะอาดก่อนตึ๊ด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 ตึ๊
อืม
ดตึ๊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 ด โอ้ แบบ มันเยอะมากเลย
คนเราเดี๋ยวนี้มันอะไรไม่ได้หรอก ร้อนทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ my god ทุกคน
ร้อนไม่ว่าคนตีนด้วย
อืม
ที่บอกคนจีนอ่ะเดี๋ยวนี้คนเรา เขาเรียกนะรักษาสิทธิ์ตัวเอง
แต่ละเมิดสิทธิ์คนอื่น
แต่ละเมิดสิทธิ์คนอื่นได้
เป็นอย่างนี้ไงซะส่วนใหญ่
ก็บอกว่ากลัวผิดก็โวยวายโวยวาย
อืม
เดี๋ยวนะดัน นี่ยากมากเลย มันอยู่ที่เจรจานะ
แต่นะเมื่อก่อนช่วงที่มีสมมติใหม่ๆโอ้ยเรียกรถไปอะไรนะเขาตรวจทุกๆ5
อืม
ปี7 ปีนู่นนี่นั่น
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีเรียกตรวจเลย
อืม
เดี๋ยวนี้มันอยู่
โอเคทุกคน
มัน
สูง
จัดการ
อยู่ตัว
10-20 ปีแล้วเหรอ
เสร็จแล้วก็
มันอยู่ตัวหมดแล้ว
เมื่อก่อนแหมเรียกตรวจเรียกตรวจเรียกตรวจสภาพเป็นยังไงนู่น
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นโทรศัพท์ ฮะไอ้ตัวเล็ก
มันก็เสร็จแล้วนะ มันก็เสร็จแล้วนะ
Hey, boss, want to go eat something?
ขออนุญาตทำนะจ๊ะโอเคทุกคนมันผิดพลาดตรงไหน
บัตรประชาชนกันหมดแล้วอ่ะ
เออ
คิดเอาว่ามันนานแค่ไหน
มันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วไหม
กันนะ ตื่นมา ชงกาแฟให้เธอ ตัววาสนาของใคร เดี๋ยวเรา กันเรานั้นเป็นใครกันเนาะ เธอคิดไปเองก็ช่วยยังไม่รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกที่ว่ายังไม่มีใคร ยังโสด
คือไง ขอดูคลิปนะ มันเป็นใคร เนาะ ให้เธอได้นอนได้รับฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอ กาแฟ ในตอนเช้า มามา ใช่มา ฉันไม่จับ ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้ อยาก ขึ้นให้กากบาท อีกปะพอมันติดมันก็ขึ้นมา เอาแจกันหายไปไหนอะ เอาใหม่นะจ๊ะ ตรงนี้อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคตรงนี้ คนนี้ก็อันนี้อยู่ตรงนี้สุดเลย โอเค แล้วก็แก้ว
เออ
ฮะ
ไม่โทรหามเราก็มาลูก
โอเคจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคน